ครับท่านผู้ปกครองครับผมอาจารย์ โอ๊คโอภาสโอภาสคเดชเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดหนองแขมกรุงเทพมหานคร วันนี้ก็มีลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งเขาสอบติดตัวจริงนักเรียนนายสิบทหารบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เดี๋ยวให้น้องเขารายงานตัวนะครับ
สวัสดีครับผมนายสันเก่งไฟแก้วครับผม
ครับน้องสันเก่งเป็นลูกศิษย์ตัวจริงมาติวที่นี่จริงๆเลยใช่ไหมฮะ
ตัวจริงครับ
ครับที่นี่วิชาการแน่นไหมฮะ
แน่นมากครับ
นำไปใช้ในห้องสอบได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับแล้ว ที่นี่ติวกี่วิชาครับ
ครบทุกวิชาครับก็จะมีห้าวิชาก็คือ วิชาแรกก็คณิตศาสตร์วิชาที่สองอาจารย์จะแบ่งเป็นสามวิชาก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะวิชาที่สามก็เป็นวิชาภาษาอังกฤษวิชาที่สี่ก็วิชาภาษาไทยวิชาที่ห้าก็เป็นพวกสังคมความรู้ทั่วไปครับผม
ครับแล้วเอ่อ เอ่ออีกหนึ่งคำถามนะครับที่นี่มีออกกำลังกายทุกเดือนเลยใช่ไหม
มีครับผม
ครับ แล้ว เวลา เวลาไปสอบจริงเนี่ย จะมีวิธีการอย่างไรเนี่ยให้น้องสอบติดตัวจริงภายในหนึ่งปีครับ
ก็คือต้องคือหลักๆเลยสำคัญก็คือต้องแบ่งสำคัญคือคือเรื่องแบ่งเวลาครับ
ครับ
ครับถ้าเราแบบ แบ่งเวลาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยบริหารเวลาไม่ได้เงี้ยเราจะแบบว่าทำสมมติอย่างเงี้ยเราตั้งใจจะอ่านหนังสือนะแต่ว่าเราแบบกลับแบบว่าแบ่งมันไม่มีเวลาเงี้ยเราก็จะแบบกลับไปกลับมาคือสรุปแล้วเราไม่ทำอะไรเลยครับ
ครับอืมครับผมอ่ะอันนี้บัตรประจำตัวสอบครับ อันนี้ผลสอบนะครับผลสอบ สอบครับ อันนี้ของรอบวิชาการเนาะจริงก็ประกาศออกมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
รหัสหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งแปดนะครับ
ครับผม
คำถามสุดท้ายนะ จะแนะนำอย่างไรให้น้องสอบติดภายในหนึ่งปีแนะนำให้น้องมาติวติวที่นี่หรือว่าให้หาหนังสือเองครับ
ก็ทั้งสองอย่างนะครับก็คือมาติวที่นี่แล้วก็บวกกับเราทบทวนด้วยอะไรด้วยแต่ว่าถ้ากรณีแบบว่าน้องคนไหนที่แบบว่ากรณีแบบว่าไม่มีพื้นฐานจริงอย่างผมก็ผมเนี่ย
ครับ
หนึ่งผมเนี่ยคือพื้นฐานไม่แน่นเลยก็คือผมมาติวกับอาจารย์ตั้งแต่แบบเนิ่นๆเลยครับตั้งแต่
อืม
ช่วงเดือนแรกๆเลยครับที่อาจารย์เขาเปิดครับผม
มิถุนา อืม
ก็ ถ้าน้องคนไหนแบบพื้นฐานแน่นก็ก็จะแบบ ไม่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 มันจะแบบไม่เท่าไหร่อะครับเพราะว่า มันก็แล้วแต่คนเด็กแล้วแต่เด็กเนี่ยแต่ว่าถ้าเด็กพื้นพื้นฐานไม่แน่นคือแนะนำมาติวจะดีกว่าครับ
อืมโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ